สวัสดีครับวิชาคณิตศาสตร์บทที่สองการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN หัวข้อ สองจุดสอง นะครับ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล เชิงคุณภาพนะด้วยแผนภาพ นะเออก็ ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาว่ากันเรื่องแผนภาพนะครับเออถ้าในหัวข้อที่แล้วเราว่ากันเรื่อง ตารางความถี่ถูกไหมเออทีนี้ลองมานำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพบ้างนะครับก็คือในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยเราจะสนใจความถี่ของมันนะมันเป็นตัวเลขที่เราพอจะ หาได้จากข้อมูลเชิงคุณภาพเพราะว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขถูกไหมไม่สามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้ นะครับคือเป็นตัวเลขได้แต่มันเป็นตัวเลขที่บวกไม่เอามาบวกลบคูณหารน่ะนะเช่นเลขบัตรประชาชนเลข อ่า หมายเลขรถเมล์อะไรเงี้ยนะครับเออ นะแต่ว่ามันไม่ใช่เลขสำหรับบวกลบคูณหารหรืออาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสี นะเกี่ยวกับหมู่เลือดอะไรประมาณเนี้ยนะครับเออกีฬาที่ชอบนะ ทีนี้ ในการนำเสนอความถี่นะใน หัวข้อก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงการนำเสนอความถี่นะข้อมูลเกี่ยวกับความถี่ด้วยตารางความถี่นะพอมาคลิปนี้เราก็จะมาดูแผนภาพกันบ้าง นะครับ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพเนี่ยมันก็ ทำได้หลายแบบนะครับในหนังสือเนี่ยเขา ให้เรา เรียนกี่แบบเดี๋ยวอลอง list ให้นะครับถ้าใน ในหนังสือเขาจะให้เราเรียนอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวหัวไอ้ส่วนเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะ list ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดทีละอันนะครับเออ อ่ะ อันแรกนะครับก็คือแผนภูมิรูปภาพ นะครับนะเออ แผนภูมิ รูปภาพ เออ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นแผนภูมิวงกลมนะเดี๋ยวเราจะเรียนกันทีละอันเลยนะครับแผนภูมิ แผนภูมิวงกลม แล้วก็แผนภูมิแท่งนะครับเออสามแบบนะครับแผนภูมิแท่งแต่แผนภูมิแท่งเนี่ยมันจะมีหลายหลายแบบนะหลาย หลายรูปแบบนะมันจะมีแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวเออ นะแล้วก็ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ แล้วก็ จะมาจบสุดท้ายกันที่ อ๋อเดี๋ยวมัน ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะเออ มันจะมีแผนภูมิแท่งพหุคูณก่อนเออ แผนภูมิแท่ง พหุคูณ เออแล้วก็มาสุดท้ายที่แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะแผนภูมิแท่งจะเรียนกันสามแบบ แบบแรกนะเราจะมาดูแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว แบบสองแผนภูมิแท่ง นะพหุคูณแบบสามแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับ นะก็ อันนี้แหละทั้งหมดเนี่ยที่จะเรียนกันนะจะเป็นแผนภาพที่จะเรียนกันในการนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับความถี่ นะครับ นะก็มาเริ่มกันที่ อันแรกนะครับเออ นะ อันแรกเดี๋ยวเราจะมาว่ากันที่แผนภูมิรูปภาพก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน